ยังไงบ้างครับมือ Trumpet ครับพี่เก้ง ทำไมหน้าหลาครับ
เพิ่งเห็นโน้ตครับเพิ่งเพิ่งเห็นโน้ตครับ
เมื่อได้ยินข่าวร้ายว่า
ทราบข่าวร้ายว่าเห็นโน้ตเพิ่งเห็นโน้ตว่ามีสองลายครับ ดูลายเดียวมาหนึ่งสัปดาห์ ย่างย่างครับ <laughs> ยันเป่าออกครับ <laughs> เบิร์ด
เอาคืนเอาลง เอาลงเอาเสียง มาแล้ว
พร้อมพร้อมชูด้วยกลางให้หน่อยครับ
เทคที่หนึ่ง จะเสียเบียร์หรือไม่ น่า
นี่ละเพลงเดี๋ยวมันยากหมดเลยละ
ว่าแล้วมันสิเท่ไปก่อนของนึงก็อีกเขาพิษ โอเค
เดี๋ยวจะบอกไว้เรื่อยๆเขียนไว้อยู่ ชิบหาส่วนหมดละ ตั้งแต่สองเถื่อ แมน มันจะเป็นสามสามแมนว่าแต่ละท่อนสามส่วน รอบนี้จะเป็น B flat ก้อนส่วนแรกขึ้น สองสองสองส่วนหลังจะเป็น C minor มาเลย ฟิวว่าหัน นั่น ฟิวว่า กูได้ยิ
เหยื่อผมหมูปุเหยื่อ
เป็นไงบ้างพี่
ส้มครับ
บอที่แรกพวกคุณไปเฮ็ดของเพิ่นแหละครับแต่เท่าหลังอ่ะจังหลอกกัน บาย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 มูบเลยน้ำบาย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 
คนมีสำนักคนเบิ่งกันอยู่เว้ย
บอย
หากินอย่างมันคือสิได้กินอะไรก็ต้องหาแนวง่ายๆต้องกิน
โอ้
สู้ด้วย
อยู่ไกลมาเลยแล้วกูเมีย
ผิดหวังดีว่ะ โอ้เบิดแล้วคนคนนับถือมาแต่โดน
เออถือไปจังน้อยเนี่ย เดี๋ยวว่ากับเพื่อนตัวถือไปจังน้อยเนี่ย
ตัวถ่ายบ่มี
บอกว่ามี
ไม่ได้ใส่เลยดิ
เดี๋ยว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 
ลบไปแล้วใช่ไหม
ผู้ได้ใส่ดีเลย
โอ้ยจับไม่ขึ้นว่าเป็นสอสอ ใส่สูทจะบาดกันหน้าวะใส่กล่องไหมเข้าปากก็ไม่หรือจะเอาตอนเลย เอาเลยป่ะครับบ่ให้เอาแล้วเนาะมีผัวหรือไหม
โอ้ย จานแป้ง เฮงร้อนๆก็ก็แก๊กๆอยู่
โอ้ โอ้ก็ยัดเสียงเขาเลยก็เลยเบาๆ
โซโล่ไหมจานแอมโซโล่ครับ
เอ่อนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมฟ้าถือ iPad มาแม่นซุ้มขายซิลนะ
เออ ว้าว พี่อาจะจะจะรถยัง จักรยานตาแขก
เอาไปแบ่งนี้ไปไก่วิบายนะมันนี่วะ
บอกมันควรพูดควรขึ้นนี่แล้ว
ณแหล่งนี้ มีสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่คุณครับพี่น้องครับ
อืม
ขอฝากสัญญาสายันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ขอฝากสาธิตทองจันทร์ไว้สักหนึ่งวันกันเพลง แล้วขอเป่าแบบโปเตโต้นะครับ
อืม
ที่เดิมว้า
บ่เกี่ยวกับอะไรเด้อนี่เป็นโปรดิวเซอร์นี่เห็นว่านี่โคศกมันเป็นเองโคศก
ห้าบาทสิบบาท
บื้อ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 
เนี่ยผมบอกได้อย่าตั้งใจลาย
แหมรู้สึกไม่เป็นธรรมเลยเวลาตัวเองอัดเบสไม่มีคนมาคุมแบบนี้เลยอ่ะ
นี่
ผมเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นครับ
นี่ ไปครับไปครับแค่นี้ครับไป
อัดผู้เดียวชั่วโมงนึง
ไปครับ
อะไรเนี่ย
เอาแต่หัวมันนะครับ
แก้หัวทะแรกครับ
พอมันท่านนี่มันมันท่านใหญ่นะมันท่านนี่พอได้ มันท่านได้เป็นดอกนะหัวมันมันท่านยางมันท่านออก
ว่าประโยชน์ยัง
โอ้นะ
นี่
นาที่